เขาว่ายอดน้อยนี่ก็แซ่บเขาว่าแซ่บกว่ายอดตุ้ยเอ จำกับแจ่ว ชมขนาด สบายดีมื้อนี้ก็พบกับสาวผู้ไทยและก็บ่าวผู้ไทยคือเก่ามื้อนี้ก็สาวผู้ไทย
สบายดีทุกคน
พาเลาะป่าเลาะดง <laughs> เลาะห้วยเลาะห้องคือเก่ามื้อนี้ พามาเก็บผักกูด นี่ ผักกูดก็น้ำห้วยสุไปแลมันเยอะยอดมันเยอะขี้ร้าย เก็บกิน ไปแล้วมันเยอะขี้ร้าย ป้าเย็นเลยน้ำเลย ว้าว เขาว่ายอดน้อยนี่ก็แซ่บเขาว่าแซ่บกว่ายอดตุ้ยเอ เขาว่ายอดน้อยแซ่บกว่ายอดตุ้ยอีกเลย ลองเอายอดน้อยมือโลกินเบิ่ง กินกับ ป่น จิลอก็แซ่บมันเข้ากันได้หลายอย่างป่นปลาดุกบ่ก็แซ่บ นี่ แล้วก็ น้ำห้วยเย็นค่ะ
กินกับปนจิโร่เฮ้ย
ขุดจิรอนะแคมเหือนกับปลาเลยกินแล้ว
โลปนจิโร่เขาคักกันนั่น
ซ้ำเฮายีกินเนี่ยขุดจัก10โตกับปลาเลยละกิโลนะ นั่นเลยได้เอามูล
ป นชนะไม่ลายเว้ย
<laughs>
นี่
เออแต่แซ่บ ตุยคัก แหน่มีคักมีเห็นมาเลย มันชี้เขี้ยวคือกันกับหญ้าเลย
สบายดีอีกครั้งหนึ่งทุกคน วันนี้ก็ เข้าป่าหรือว่าลงห้องเขาอยู่หากินทุกคน ว่าจะขึ้นภูก็ไม่ได้ขึ้นซ้ำ เนื่องจาก มีสบายทุกคนว่าจะขึ้นภูกับนายผ่านเติงเพิ่น กับป้าให้เพิ่นขึ้นคนเดียวก็ทุกคน เดี๋ยวนี้ก็ยังรู้สึกมีสบายอยู่ยังวินหัววินหางอยู่ เพิ่นแหละ สุขภาพแข็งแรงอีกหน่อยหนึงก็จึงขึ้นนำเพิ่นอีก วันนี้ก็ ไปหากินแถว ใกล้ๆกันทุกคนหากินตามห้วยตามห้อง หาบ้านดีก่อน ถ้าดีข้างแน่จึงขึ้นภูทุกคนอีก
เฮ้ยเอาบอกมาแห้งเลย
เอาเลย มาแห้งแน่พักแน่โลปนกันโอ้ย เจ็บประเดะคักๆเฮ้ย
พักกัน
เจ็บประเดะป่าน้อย
เห็นเปิดเก๋าเนาะ
คักขนาด
กินมาแห้งอันนี้นะ กินดิบกะแซบ ต้มกะแซบ
มาคือผง
บางเทื่อชาวผู้ไทยกินแบบกินกับปลาแดะนะปลาแดะหรือว่าปลาละนะ กินกับผักเน่าตัวผักข่าโอ้ยแซ่บขนาด ต้มกินก็แซ่บ
ผักข่าแน่ผักข่าแล้วก็ผักนางเลิศ กับผักปะแหน่ผักกระโดนบ่ มาแห้งมาเคอผงนี่ปนกันกับคุยกับเจ็บประเดะป้าคักขนาดเลย
โอ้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 เหยียบฮ้อน
โอ้ย ระวังเลย
มันกำลังออกดอก หมากแบบนี้นะแซ่บอ่อนๆ น้ำโทมน้ำสุวางลังนี่ ยอดมันอย่าขี้ร้าย บางอันมันก็ตายน้ำสุมัน ตายเติบอะไรเฮ้ย มึงจับเพื่อเบิ่ง เฮ้ย
พอแล้วท่านนี่
พอเนาะกำหนึ่งก็เนาะพอได้กิน
ไปหาแนวอื่นดิ
หาเก็บหอยทางมือบ่ เก็บหอยหาหน้าค่ะเนาะ
แม่นละไป
ทางมือปะ
หาเก็บหอยต่อไปนี่ โอ้เข้าให้เข้าชุกเลย
พอแก้วแล้วดูเลย ตับอะไรเลย
เลยเหมือนเขาไปแบบ พุ่มเขาให้เนาะ
เออเขาให้ปุ๊บ เบิ่งหมากบ่เลยหมากบ่เลยได้โหไม่ได้เข้ารีบเลย ตับอะไร
นี่ทุกคนเขาให้ พระเจ้าก็งามมาเลย
ตาย
แบบ
ข้างใน
สิไปรับบนาทุกคน หาเลาะ ป่าเลาะดงมันมีอะไรคันไม่ได้เบอร์กินกะ คันได้ออกมาหาคงกินก็ได้ได้ ไม่ได้หนึ่งก็ได้ได้หนึ่งทุกคนเลย มื้อนี้ก็ว่าสิหาหลายอย่างอยู่มื้อนี้ เก็บผักกูดเมื่อกี้ก็มื้อนี้ก็สิไปหา เก็บหอยต่อทุกคน มาเจอให้ชาวบ้านเพิ่นถ่ายให้เบิ่ง
เฮ้ย
ฮะ
เอออันนี้น่ะแต่เก้าน่ะแต่ยังน้อยน่ะแบบว่าได้ปลาชั่งปลาใส่เปอร์แล้วก็ เอาเด็ดเอาเบอร์อันนี้น่ะแล้วก็ไปห่อ ห่อแล้วก็หมก หอมขนาดนี้เบอร์ แต่เก้า
เบอร์เขาเอิ้น
รู้จักแต่เบอร์ไม่ห่างติ
แม่นบ่
แต่เก้านี่พ่อไปยามซังยามใส่แล้วก็มาแล้วก็เซออันเอาะป่าหมกป่าหอมหอมเอาเบอร์นี่ ทุกคนตอนนี้เขาก็ย่างฮอดนะ เป็นที่เรียบร้อย ไปเบิ่ง ว่าเราได้เบอร์แน่แต่ได้อยู่ป่ะหอยมันนี่ หาเลาะเบิ่งไป ได้เลยเฮ้ย
ปลาข้อมากิน
บ่ เบิ่งน้ำพื้นแหงใส่เขา ลูกค้างอยู่นี่เลย ป้าเขาน่ะ น้ำลายลี ชมวิวเขาน่ะป้างามลี เขากำลังเป็นน้ำนมตัวนี้ ยังไม่สุกแถวพ้นสุก โอ้ย นี่ คำนี้พอดีแซ่บ อันนี้เขาเอ้ยฮ้อนกิห้อยกินข้าวอันนี้เพราะว่า เบิ่งศพมันอ่อนๆเขาเอิ้นว่าห้อยกินข้าวอันนี้เฮ้ยหน่อยหนึ่งเฮ้ย คอยเก็บไปเถอะหน่อย ต่างมาจอบนาเลยกะ ต่างมาเก็บห้อยเลยหาแนวกินเลยแล้วก็จอบนาเลย ไป
นี่ สองหน่วยตัวนี้ นี่หน่วยสมีพอได้กินทุกคนมันอ่อนใช่ไหม ใหญ่ได้ก็มีแซ่บมันแก่ เอ้ยกระทง
หลายๆอย่าง
ข้าวนาปีนี้ก็งามแม่ทุกคนเพราะว่าน้ำมันมีโทมปีนี้นะ คนหลายอยู่แต่ว่าทางบ้านเบาไผ่น้ำมีโทมปีนี้ กันปีกันก้อนนะโอ้เสียดายเฮ็ดนาแต่ละปีนะ น้ำท่วมปีนี้ถือว่าปลอดภัยปีนี้ นี่ข้าวนา พอเบิ่งโยปีนี้ งามอยู่
โอ้ยเห็นชาปูครับ
นี่โอ้ตัวทำลายนี่ นี่ทุกคน เบิ่งหนูเอ็ดนี่นะ นี่ มันกัดหงเขาเนี่ย ตัวทำลายลีหนูนี่ ตั้งจะ จำกัดนั่นเด้อทุกคนมีเฮอหนูมากัดกบเขาเลยนะ ยากขนาดเลย มาหาแต่มาหาการอยู่แต่ละคืน ก็ยังล่าอยู่หนูนะ มันทำลายลายลีดิพี่ เบิ่งบทเหตุมุนบ่เลยเขานี่โอ้ย หนูทองขาวทุกคนเลยใช้ละกับกับบ่ทึกใช้กับก็ ใช้แนวดักหนูนะกับมีทึกมันไม่กินครับ
ก็มา ห้ามป้อม มาผลไม้ป่า บ้านเราเอิ้นมาห้ามป้อมเลยเนาะเห็นบ่
มาหามป้อม เธอกบอ่ะนี่กบของโกยหน่อย
โอ้ย ก็น้อยๆ
นี่โก
ดกเรียเลย เอาเก็บเอาก่อน
นี่ทุกคน
ไข่แตกปลาแก้วมา
จะทูเจียมาปะ
คือเอ้ย บางเธอพอแบบนี้เด้ผลไม้ป่าเขาอยากกินบางเธอเอ้บอกไปสุก่อนนะแม่คือไปพอมาผึ่งค่ะเด้ลืมทายทานผู้ชมเบิ่งเขาได้มาผึ่งกินกับแก้ว นี่แก้วเขา จับ
<laughs> ตั้งเลยปะนะ
โอ้
เอาดูเอาจากบ้านด้วย สะทงพ่อโอ้ยของเกาะอยู่
อัน กินตัวนี้ก่อนชิมก่อน จำกับแจ่ว ชมขนาด
มาดูพอเอาละมาดู
มันออก แบบ เปรี้ยวๆแบบหวานๆเวลาเขากลืนลงไปมันก็หวานๆแล้วพอ
ดีไอได้มันได้
ไปหาไม้พร้อม
นี่ทุกคน กินอยู่ป่าข้างเลย ขาเลย มาหาป้อมนี่ ดีไอป้อมทุกคนเลย <coughs> ผู้บางคน ไออยู่มีเสาเนี่ย ถ้านี่ถ้าเอาเปิดมันนี่ถ้าเอากกมันนี่ แล้วก็ไปแช่น้ำกิน ดีไอ เอาสักพักนึง
ชมใจใจ ช่างนอนเลย ไป หาเลาะต่อเฮ้ย
เอาก้อยหันหนึ่ง
โอ้ยหน่อไม้เฮ้ย เอาบ่หน่อไม้เฮ้ย
เอาเลย
เอาหน่อไม้เนาะ อันนี้เขาได้ซะเอาเสื้อธงบ่
มือแกง ผักวะ ใส่ถุง
ได้เปิดเอาเบิดเนาะ ได้หลายอย่างได้ของมัน ได้ทั้งของกินพร้อม กินอันนี้อย่าง ดีต่อสุขภาพพร้อม เอาผักเสือธงก่อน เอาหาหน่อไม้ต่อจะได้ หาพอได้ต้มมาแหละหน่อไม้กะ นี่ชาวผู้ไทย เก็บมะนาวค้างโหกินนี่ชาวผู้ไทยเห็นมะนาวหล่นสุกหุ่งอยู่ข้างโห ของชาวผู้ไทย ก็เลยลักเก็บปะบ่าวผู้ไทย <laughs> เอาผู้ไทยย่างก่อน มะนาวเนี่ยคันเอาไปให้กันเนี่ยเขาผู้ซื้ออยู่ตามห้านนะมา1,100ก็ได้เลย
ปลาตัวมันหนาวลาบนี่เหรอจะเอากินเลย
เอาสะออดได้มันชุก มันหล่นชุกหุ่งอยู่
เอาผักใส่ถุงเดี๋ยวเจ็บ ไปหาน้ำให้ต่อ
วานเมื่อคืนนี้ไปซื้อเอาอยู่อาหารหมัก1,100
มะนาวอยู่ฮะโชว์ตีก็ได้เสื้อ
ไม่ได้ลงมาเนี่ย เอาไปเช็ดเห็นเจอไปกงป่าจะเห็นเจอใครแล้วเอา พอเขาก็ได้เติมไปเลย
มันจะบดได้ทำไม
เลือดเต็มน้อยไง
ฟังช่วงล่างน้อย
น้อยใหญ่มันหึ่นเหวไปแล้วหน่อย
โอ้ย ขอได้ล้มเลย นี่แหละทุกคนชีวิตของ บ่าวไทยแต่ละมื้อก็ หาอยู่หากินแบบนี้แหละ หากินตามธรรมชาติ ได้ไปแน่มื้อนี้ เห็นเปิ้ก็เอาเบิดทุกคนเลย ซื้อว่าแนวกินซื้อว่าเลี้ยงครอบครัวได้ หน่อไม้กะ มันหึ่นเหวไปเลย ส่วนลายนะ ยามนี้มันเหวและยามนี้ปกติมันแหละ ปกติมันกะ หน่อไม้ไร่นี่ วิทย์บุญหอเขาประดับดินกับหอเขาชละกะเบิดยามมันก็จะขึ้นเหวเบิด
ยังได้แต่ยอดน้อยนะ หมด มันงามหลายๆ มันเบื่อนะอันนี้ เติบสุดไอ้สำนี้เฮ้ยงามนี่
<laughs>
มันเห็นนี่
วิทย์บุญหอเขาก็เบิดหน่อไม้ไร่
มนุษย์เฮาก็มีมักดี คันยามลายนี่มีขึ้นเยอะนะ
กลายว่า
คันยามมันอึดมาอึดมาแล้วก็โอ้ยเยอะแล้วบัดนี้นอแนงมันน้อยๆก็กิน ผัดยามหลายๆมันอ่อแนงอ่อนอนอ่อแนงหลายๆนะมีได้กินได้
ช่วง
มีเยอะมีคือเห็นซ้ำ ผัดมดมันจะมดแล้วล่ะกะ
เฮ้ย ช่วงบุญหอเขาช่วงหลังบุญหอเขาไม่อึดหน่อไม้หาตารางเขาก็ได้
เออ เออนะบัด เยอะนะตอนมันออกมือนี่ออกมือทับอิดนี่มันกำลังเตะรอแต่แนงหดิดเนี่ยโว้ยกินแต่แซ่บขนาดเนาะอะไรค่ะมันขึ้นมามันกำลังขยะบักหลายๆแล้วก็เห็นหลายๆแล้วก็มีเยอะไอ้ได้เป็นไดบัดว่าพันวิทย์นั่นแล้วก็มันขึ้นเทบ่ได้แล้วก็แนงมันนั่นก็เยอะไอ้ได้เป็นไดคนถามมีมักดีค่ะว่าได้ ไปหาต่อหาต่อ โอ้ยหมด นอนน้อยๆแบบนี้ก็คันเฮาใบอ่อนแหละเฮาทุบเอาบัดหนึ่งบัดหนึ่งหั้นนะเฮาทุบเอาแล้วก็แกะเองนี่โอ้ยแซ่บขนาด ยามมันอึดเลยแซ่บเบิดเบิดกะ แกงก็เยอะ บ้องมันก็เอา หมดงามลาย เอาไปซ้อมไปน้ำมันจะมีนักธง ซ้ำเนาะ เริ่มนักเลย <laughs> ไป บัดแล้วพะลาล่านะเฮ้ยมึงเดแนงมานี่มาหาเอาแนงมาแล้วบัดแล้ว
<laughs> ยามแรงพุ่นเลย
แนงมันก็แซ่บ
ยามแรงพุ่นตัวนั้นนะ
แนงมันนะ ยามแรกนะ แซ่บน้อยๆก็แซ่บ ยามมันลายแล้วก็มีแซ่บน้อยหน่อไม้ไผ่ก็คือกัน ยามมันออกทับอิดนะไปหามนขุด เอา แซ่บแกงหน่อดำก็แซ่บมันออกทับอิดนะ ผัดชะนี่เหวบักลายๆเขายังขยะอยู่มีเอากิน ยามมันลาย ขอพ้นตกให้มันก็ลาย มันขึ้นเหวไปแล้วนี่จ้ะ
โอ้ทุกคนนี่ ถางนูนี่ โอ้ มหาเชลกับได้เลยแม่จ้ะ นี่ ถางมันร้ายเลยเฮ้ย โอ้ทุกคน
กินหน่อไม้
นี่ถางมันนี่เป็นแปะหนึ่งนี่ ถางนู
พอเชื่อได้เหรอ
ดิ
ได้หูมัน
คุยมัน มืออื่นเลยมืออื่นเลย
ให้เธอมาเหรอ
มาไปเฉยเลย
ว่าคันมาหุ่นมาพัดนั่น
ดิถางนูตัวนั้นกะ โอ้
ไม่ถือเลย
ถางนูร้ายทุกคนเลย ผืนเลย อ่ะเอาเลย
โง่แบะมือเขาเห็นเลย
<laughs>
จะอ่อนมันที่เอ้ย
นี่ทุกคนนี่ถางนูเห็นป่ะนี่ถางมัน นี่ โอ้ถางมันแปะนะ โอ้ มาวางแล้วกับเชิญนี่เรียบร้อยเลยเลย เบิ่งด้วยผลงานเรา
นี่
พอทำไมกับสันนี่กัน
โอ้ยวันเลยกินเลยนี่ก็เอ้ย นี่ส่งผักอ่ะ
<laughs> นี่ กุ้มละช่องคาบทุกคน มะนาวกันแล้วเติมมะนาวยังอยู่บ่กกเลย
ฮะ มันจะโห้ยไปแล้ว
ยังอยู่บ่ ไม่พูดเลย
มันหมดเนี่ยมันจะเป็นดอกอี
นี่
เอานี่คือก่อน กินไม่ได้
หน่อไม้ก็
ไม่เก่งค่ะ
ได้ หม้อแกงหนึ่ง ห่อก็ได้หลายเติบห่อก็ได้ พอก้อยเดียวห่อเลย
พอก้อย ได้ยังละนิดละน้อย
นี่ ผักกะ ได้หลายเติบ <laughs> เอาสำนี้ก็กลุ่มแนงกลุ่มวายแล้วทุกคน
คันเฮา ไม่ได้เงินเฮาก็ไปเลาะดงเลาะป่าแบบนี้เฮาก็พอได้ห้องกิน
คอยจำป่าหน่อยนะ นาน
มันเลิงรุ่นก็ลายเอ้ย
ไปหาต่อบ่เฮ้ยหรือว่ากลับเอา
พอแล้วเออ อันนี้ก็อย่าบายแหละ ลูกอยู่นำเขาแม่แน่ยามของหักนั่นแหละ
เอากลับเอาบัดนี้ ก็พออยู่พอกินอยู่ทุกคนเฮา ก็คือเว้าทุกคน จุดประสงค์บ่ไผกับสาวไผไปหากินเทื่อๆนะหาพอได้กินก็พอทุกคนพอได้กุ้มช่องคาบอะนะ ก็เบิดเฮาก็ไปหาเมออีก
หาลายก็มือไปก็กินไม่หมดก็ทิ่มปะเน่าละล่ามัน
แม่น สมมุติเฮาหาหลายมื้อก็ บุญเน่าอะล่ะทุกคน เลยจุดประสงค์เฮาจึงเลยหาพอได้กินก็พอนะก็ปั่นเถอะคันว่า ไปเฮ็ดลายคือเธอไปหาไม้นอนดินแต่เก่ากะเฮ็ดลายชื่อเฮ็ดลายก็ไม่เอาได้เอา พอก็กินพอทุกคนสมมุติว่าเฮาจะพอเฮาจะขายก็ เอาตามที่เขาเจ้าสั่งนะแล้วก็พอแล้วก็การแล้วก็เฮ้อคนอื่นหาอีกปันกันกินทุกคนเอา มาวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนคันเพื่อเฮาเบิ่งก็ขอขอบคุณกับเตืออะไรถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยหลายทุกคนเอาเจอกันคลิปหน้า สบายดี บาย
บายดี บาย